ไหวไม่ไหวเนี่ยคุณตาบอกไม่ไหวขอนอนกลางถนนแล้วกัน
โอ๊ย
เมา
อืม
เมาแบบไปไหนไม่ได้แล้วก็เลยขอนอนกลางถนนชาวบ้านเห็นมีคนนอนกลางถนนโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยไม่รู้เป็นตายยังไงไปดูค่ะ
อืม
คุณผู้ชมในต้นค่ะ
โอ
ใน้ต้นหรือคุณลุงต้นเนี่ยแหละอายุเจ็ดสิบปี
อา
อืม
ชายสูงวัยที่ใส่เสื้อสีม่วงนั่งอยู่ริมทางพร้อมกับเครื่องดนตรี
พิณ
โอ้
คู่ใจ
พิณ
มาจากไหนฮะลุง
กยังคล้องคออยู่เลยอะ
เออไปเล่นดนตรีที่ไหนมาหรือเปล่านะสภาพแกเนี่ยก็ดูแบบกึ่มกึ่มงงงนิดๆนะนะคะแต่ชาวบ้านที่เขาเห็นน่ะเห็นว่าคุณลุงแกนั่งอยู่ข้างทางนี้ตกใจไงนึกว่าตายแล้ว
นี่ ครับ อุ๊ย
ก็เลยโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็ประสานกู้ภัยมาตรวจสอบนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์ริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองข้างห้างโรบินสันร้อยเอ็ดที่อำเภอดงลานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยตอนนั้นนะ
อืม
คุณลุงต้นเนี่ยยังนอนหมดสติอยู่
อ๋อ เหรอ
เจ้าหน้าที่ก็เลยปลุกปลุกค่ะเรียกให้ตื่นเพื่อเช็คสติก็ปรากฏว่าอ่ารู้ตัวแล้ว
อะ
ตื่นมาแล้ว
ตื่น
แค่
แต่
แล้วนะ
แค่รู้ตัวนะแค่รู้ตัว
แค่รู้ตัวลุกมานั่งอย่างนี้ได้แต่ว่าสภาพแบบเมาแอะ
อาๆ
โอ้
อันนี้เจ้าหน้าที่บอกนะแล้วลุกมาก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะนะคะนั่งคอพับอยู่อย่างเงี้ยนะแต่ดู
เออ
อันนั้นอะไรอะ
สำรวจรอบกาย
โอ๊ยนี่ไง
เอ๊ยแก้วใส ๆ
เจออะไร
ไอ้ไอ้ไอ้ขวดใส
เขียว ๆ
ๆ อย่างงี้นะ แหม มันใช่เลย
เออ
ใช่ไหม
ใช่มันมันมัน
น้ำแร่
White Whiskey
มายังไง โอ้โห คือ เจ้าหน้าที่ก็ดูแหละว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแกก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ค่ะ
แกบอกว่าตัวแกเป็นนักดนตรีเล่นพิณเปิดหมวก
อา เออ
อ๋อ
เมื่อวานเนี่ยไปเปิดหมวกได้เงินมา
อืม
ได้เงินมาก็ต้องฉลอง
นี่ นี่ดีดเพลงนะเนี่ย เพลงอะไรดี
เออ
โอ้เราจ๋าได้ลองหันมายิ้มหน่อยสิ
บัวลอย อ๋อ
ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆ
ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนาน ๆ
แหมยังจะอารมณ์ดีนะเออพอได้เงินมาเนี่ยไอ้ลุงลุงต้นแกก็เอาไปซื้อเหล้าไงแต่ว่าดื่มหนักไปนิดนึงแล้วก็เลยปั่นกลับไม่ไหวปั่นจักรยานน่ะ
<chuckles> อ๋อ
อ๋อ
เลยจอดจักรยานเอาไว้นอนข้างทาง
อุ๊ย
แล้วแกยังมีพิณกับลำโพงมาด้วยนะ
ก็เลย
ก็ก็วางไว้ตรงนั้นแหละ
เปิดคอนเสิร์ตข้างถนนเหรอ
หลับข้างทางจนกระทั่งนี่
เอ๊ย
<laughs>
แหละมีชาวบ้านมาเห็นอ้าว
ค่ะ
เออ
ไปดูบรรยากาศตอนพูดคุยแล้วก็ดีดพิณโชว์หน่อยสินักดนตรีเป็นยังไงบ้างคะ
พี่เอกบาทมานี่ เอ๊ะ ได้ร้อยหนึ่ง อันนั้นนี่ยังนั่นขวดเขียวๆอ่ะ เขาโทษหนึ่งเก้าหนึ่งบอกว่าเจ้าสลบ กู้ภัยเขาเลยมาสินี่ อันนี้ยังนี่ยาพิเศษบ่ โอ้ แบบไหนนี่ สายบ่ตั้ง บ่คืออะไรไอ้นุ่มมัดเมา
แน่
โอ้โฮ นักดนตรีของแท้
อืม
นะเป็นศิลปิน
เออ
นะ
เล่นออกมาจากใจ
ทรงศิลปินเลยอย่างนี้
โอ้โฮ
เออ
ทำไงต่อดีชิสา
ก็ตอนนี้นะยาคุณตาต้นเนี่ยลุงต้นเนี่ยบอกไม่ได้เป็นอะไรแล้วกู้ภัยก็พยายามพยุงคุณตาขึ้นไปนอนบนรถแล้วอาสาจะขับไปส่งที่บ้านนะแล้วก็เอ่ยปากว่าคราวหน้าอย่ามานอนแบบนี้นะมันอันตราย
ครับ อืม
ชาวบ้านเองเขาก็เออเข้าใจผิดไงเขาก็กลัวว่าเออเป็นอะไรไปรุนแรงหรือเปล่าสุดท้ายที่สุดก็พากลับบ้านไป
อืม เออ
นะแต่ถ้าเกิดว่าแกมีความสามารถอย่างนี้นะ
เออ
เข้าวงไหมไปวงหน่อยไหมล่ะ
เออ
ไปทำวงดีๆเลยไปเล่นพิณที่
ไปให้ถูกวงนะ
ไปโชว์
ถ้าจะไปวงนะ
อา
ค่ะ
เออ
ไม่ใช่แต่ไป
ไปวงไหนอ่ะ
วงก๊ง ๆ เนี่ยไม่เอานะเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาไปวง
หรือไม่
ทีนี้หนักกว่าเดิมอีก
ดนตรีไง
หรือไม่อีกวงหนึ่งตำรวจก็มาได้นะ
นะ
วงนั้นน่ะ
เออ อันนั้น ว วงที่ต้องตามเพื่อนใช่ไหม?
<laughs> อันนี้ก็ต้องตามตามญาติพี่น้อง
โอ้
เออ
มาช่วยดูแลด้วยอันนี้นะก็เป็นเรื่องราวของการดื่ม
เออ
ครับ
ดื่มแล้วไม่ขับแต่หลับตรงนี้ไม่ได้นะคะ
อืม